สวัสดีนะครับ จอดสงบนิ่ง ชั่วคราวนะครับ สาย น้ำแตกบ่อยก็เลยจะเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่นะครับตอนนี้เอา ไปกลึงหน้าแปลนอยู่ ล้างรูให้มันเข้ากันนะครับ มันจะโตกว่าเดิมนะครับก้านจะใหญ่แกนจะใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวก็ดูรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม จะเอาให้บินได้ <laughs> ก็อย่างนี้นะครับมันตัวมันเล็กไปสายน้ำมัน แตกบ่อย ก็เลยจะทำการเปลี่ยนนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันนะครับว่าทำอะไรบ้าง ก็ทำกันเองนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วลองมาดู กันว่าจะเป็นยังไงครับจะดีขึ้นหรือเปล่า จะได้ ฟังโบหอนเพราะๆกันนะครับ
มึงก็พิมพ์
อ้าวมาแล้วนะครับ
มึงพิมพ์ไหลมาที่นี่
ไป ไปทำหน้าแปลนตัวนี้มาใหม่ แกนมันใหญ่แล้วก็กลึงให้มันเล็กเข้ากับ หน้าแปลนตัวเก่านะครับ ทีนี้เอาไม่ไม่รั่วไม่แตกแล้วคาดว่าจะอย่างนั้นนะครับ ซื้อใหม่จะซื้อใหม่ ถ้าแตกครั้งนี้บอกซื้อรถใหม่ น่าจะ มันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับน่าจะ ประสบความสำเร็จนะตัวนี้เดี๋ยวก็ต้อง รอดูการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบ
สะพานโค้งเชนน่ะ ตรงโค้งอ่ะตรงโค้งอ่ะ เช็ดนะตรงนั้นน่ะ
ตัวเล็กกันดิ
สองตัวแหละ
ตัวใหญ่กึ่งไม่น่ากว่า แค่กึ่ง
มัน เขาไปตัด
มึง มึงรู้จักว่าว่าไอ้
เป็นพันเลย
นู่น
ลงปะ
ก็จะไปถ่ายที่
ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งคนากัน เดี๋ยวรอ ดูอาการสักครู่นะครับ
น้ำมันวนแล้ว น้ำมันวนแล้ว วนข้างหน้าไม่ยาก
เดี๋ยวรอตรวจสอบนะครับ
ไปหน้าบ้านน่ะ
อ่าตรวจสอบพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปดู วิ่งคนาของจริงกัน ว่า เปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วจะเป็นยังไง อ่ะเริ่มลงนาแล้วครับของจริงแล้ว เดี๋ยวจะดูซิว่าจะเป็นยังไง จะวิ่งยาวไปถึงประมาณกระท่อมข้างหน้าเรานะครับ ดันฟางหลบก่อน เดี๋ยวมันจะหนุนผ่านแล้วก็ไป ไปซับที่คะนานะครับมันจะเป็นชั้นๆน้ำจะรั่ว อ๋อเป็นช่วงทดสอบนะครับว่า จะมี สิ่งผิดปกติหรือเปล่านะครับ เพราะอากาศมันร้อนเลยก็ต้องเราก็ต้องอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสามนะครับจะทดสอบว่า จะ รับความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ แล้วจะมีผลกระทบ อย่างไงบ้างก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับท่านผู้ชม ก็เราจะให้อัดให้เต็มที่นะครับให้มันร้อนจัดๆเลยนะครับ ว่าจะมี การตอบโต้ยังไงบ้างนะครับ จะมีผลต่อเครื่องต่ออะไรต่ออะไรเนี่ยก็เดี๋ยว จะ ทำงานไปแล้วก็ทดสอบไปนะครับ แล้วก็เราจะดูด้วย การฟางอุดแผงกันรังผึ้งก็เต็มแล้วแป๊บเดียวเองดีนะเขาไม่จุดไว้อะ จะดูที่ว่า ความร้อนนี่จะเป็นยังไงเพราะว่าโอ้โหมันร้อนจัดนะครับบ้านผม โอ้โหถ้าอยู่กลางแดดนี่ ผมว่าน้องๆห้าสิบองศานะครับ นั่นแหละครับต้องคอยลงมาดูมาเช็คนะครับว่ามันแตกมันรั่วตรงไหนหรือเปล่า ก็ยังไม่เน้นการทำงานนะครับเราจะแบบก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ทดสอบไปด้วยนะครับ เราจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับให้เครื่องมันร้อน ลองที่ว่ามันจะเป็นยังไง เป็นการทดสอบปั๊มตัวใหม่นะครับ เราก็ยังไม่กล้าบอกว่ามันปั๊มชนิดไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมัน เกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้ว มันจะไม่ดีนะครับก็เลยให้ รอดู มันจะทำปฏิกิริยาต่อเครื่องต่ออะไร บ้างนะครับ นี่ครับเราจะให้อัดให้เต็มที่เลย ลองดูว่ามันจะร้อนขนาดไหนรับได้ขนาดไหนนะครับความร้อน เป็นการทดสอบเพียงระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านนี้ไปได้ก็ ดูระยะยาว อ่าเราจัดให้หนักๆเลยนะครับ แล้วขับไปก็ให้สังเกตไปด้วยนะครับว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง เพราะความร้อนนี่แหมค่อนข้างจะอันตรายครับเพราะ ได้ข้อมูลมาระเบิดมาหลายรายนะครับ ก็จะทดสอบประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรก แล้วเราก็คอยดูผลงานนะครับ ยังครับยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เอาอัดให้หนักๆไปเลยจะได้รู้ ก็เรายังไม่กล้าเปิดเผยนะครับว่าทำอะไรมาบ้างแต่ที่นั่นก็ เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับชุดใหญ่แล้วก็ มีเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรต่ออะไรนะครับกับ ปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ประสบความสำเร็จก่อนนะครับเราค่อยมาเฉลยกันว่าทำอะไรไปบ้าง เพียงทดสอบนะครับ ก็จอดสังเกตการเรื่อยๆนะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ เราก็ลุ้นไปนะเนี่ยหวาดเสียว จะโบ๊ะบะอะไรหรือเปล่า อ่ะมาเป็นกำลังใจให้สุดหล่อกัน ให้ผ่านพ้นการทดสอบนี้ไป ผ่านไปได้จะบินให้ดู <laughs> โอ้โหอากาศร้อนจัดนะครับ กล้องเกิ้งล้วนหมดแล้ว ไอ้เต่าไอ้เต่าขับมาขับรถโหลใช่ไหม ยังเป็นปกติอยู่นะครับท่านผู้ชม แหมลุ้นระทึกที่จังเลย ก็เราจะพยายามสังเกตที่ เครื่องนะครับแล้วก็โบ ว่ามันผิดปกติไหมนะครับ ก็เอาไว้เพียงนี้นะครับเราจะทำการทดสอบไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผลปรากฏเป็นยังไงก็เรา จะเปิดเผยที่หลังนะครับแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ